สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนำโชค Channel มองนี้สิพาพี่น้องปองไป มา มาเบิ่งอันหนาวังของเจ้าชีวิต หนาวังของเจ้าชีวิตเมืองฮานโนฟาเนาะ วังเจ้าชีวิตของเมืองฮานโนฟาเด้อพี่น้องขานี่ อันนี้คางบ่เฮ้ย ทางหนาอยู่ทางใด ติ นี่ค่ะ คุณยายอันนั้นเอาโทรศัพท์ไว้ในรถแล้วก็ มัดใส่รถจักรยานแล้วก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ข้าง สวนเจ้าชีวิตของ เมืองฮานโนฟา คนฮานโนฟาเพิ่น อนุรักษ์ไว้เนาะนี่เป็นประตูเข้าประตูผ่านประตูเข้าไป ประตูที่เฮาสิเข้าไปเบิ่ง ชมมันสิมันสิมีสวนดอกไม้เนาะเนาะ มันสิมีสวนดอกไม้ มีสวนดอกไม้ให้คนเบิ่งเสียค่าผ่านประตูเข้าไป ตอนนี้เพิ่นเปิดไปฮะ เพิ่นเพิ่นยังยังบ่ทันเปิดค่ะ ค่ะโคโรนาเนาะแม่นบ่ ค่ะโคโรนาอยู่บ่ทันได้เปิดค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือข้างๆของ สวนเจ้าชีวิตของ ชาวฮาโนฟาค่ะ สิท้าย อยู่รอบนอกให้เบิ่งนะคะเด้อ ทางในข้างในเพิ่นก็สิมีดอกไม้หลายชนิด อันนี้คือต้น เบิ่งดอกไม้ หันไปเบิ่งดอกไม้ดอกไม้ ต้นใหญ่ๆนี่พี่น้อง ดอกไม้สวย เป็นดอกเทิงต้นเลยค่ะพี่น้องคะดอกไม้ต้นนี้ มันมีหน่วยบ่เฮ้อชะดาเนี่ยมันเป็นนั่น มันมันบ่มีหน่วยมันมีแต่ดอกค่ะพี่น้องจ๋า นี่คือบรรยากาศยามเย็น ของ เมืองฮานโนฟาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ทางนอกของ วังเจ้าชีวิตของชาวฮานโนฟาค่ะ ชาวฮานโนฟาออกมาเลิกงานแล้วก็ออกมานั่งคุยกันเล่น ให้ภาพมันบรรยายนะคะพี่น้องคะว่าความสวยความสวยความงามมันอยู่ประมาณไหนให้ภาพบรรยายเอาเองค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ มื้อนี้มื้อวันศุกร์ มื้อนี้วันศุกร์วันที่วันที่เท่าไหร่ให้ชดา วันที่ยี่สิบเอ็ดหรือจังใด วันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะเสียงนกเสียงกากะ เสียงนกเสียง เสียงนกเสียงกากะฮ้อง จ้อแจ้จ้อแจ้กำลังสิพากันเข้าห้าง ปั่นไปเรื่อยๆเนาะ ไป อ้าวมีโทรศัพท์เขาอย่าฝ่าเด้อ อย่าฝ่าอย่าฝ่าโทรศัพท์อยู่ไส เอา นำโชค Guten Tag. Ja, ja, haben wir Gutschein. Morgen? Ja, wie viel Uhr bitte? Wie viel Uhr? Ja, ja, äh, komm wie viel Uhr morgen? Oder komm heute? Um zwölf Uhr. Für Gutschein. Ja, okay, dann bis morgen ค่ะ Bis morgen. Ja. Tschüss, tschüss. ลูกค้าโทรมาค่ะพี่น้องค่ะ มื้ออื่นลูกค้าสิมาซื้อกุ้ยช่ายกับคุณยายประหยัดค่ะ กุ้ยช่ายก็คือบัตรเอ็น อ่าเขาเอิ้นว่า เอาไป ซื้อไปให้พี่ให้น้องเพื่อว่าให้พี่ให้น้องเป็นของขวัญวันเกิด เป็นของขวัญวันเกิดหรือวันสำคัญสำคัญเพิ่นก็สิมาซื้อกุยช่าย ไปไปให้มานวด ค่ะพี่น้องคะเมื่อกี้ลูกค้าเพิ่นโทรมา คุณยายมา นอก คุณคุณยายมาข้างนอกมาปะมาเก็บภาพสวยๆงามๆให้พี่น้องป้องปายเบิ่ง ลูกค้าก็โทรมา จองจะ มาซื้อกุยช่ายชดาชดาบ้านเฮากุยช่ายเขาเอิ้นหยังฮะ บ้านนี้เอิ้นกุยช่ายบ้านเฮาเอิ้นหยังฮะ โอ้ฟูปองฟูปอง เพิ่นมาซื้อฟูปองไป ไป ไปให้พี่น้องเพิ่นโอ้ยพ่อขวดแล้วชดาเก็บให้แน่ พี่น้องพี่น้องจ๋าพ่อขวดก็เก็บขวดเด้อพี่น้องบ่ให้ บ่ให้เสียเวลา
ปวดจะให้รันหอยเติม
นี่ช่วยเพิ่นเบิ่งแหน่
มันนี่แหละ สวนก็แห่รันหอยเธอเก็บก็ได้แห่รันหอยเธอ
ส่วน เฮเรนฮอยส์เป็น
กิน
เป็นเป็นนั่น เป็นเบียร์ของตระกูล
เมืองนี่ล่ะ
เจ้าเจ้าชีวิตของเมืองนี้ค่ะพี่น้องค่ะ คันคิดคันเป็นคิดเป็นเงินบ้านเฮากะ เอ่อ แปดเส้นแปดเส้นเส้นหนึ่งสามสิบ สามสิบเจ็ดเส้นบ้านเฮากันสองเส้นกะ สองเส้นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่สองเส้นเจ็ดสิบ สี่เส้นกะ สี่เส้นเท่าไหร่ฮะ สี่เส้นหนึ่งบาท หนึ่งบาทห้าสิบสตังค์ เอ่อแปด แปดเส้นกะ สองบาท สามบาทกว่าพี่น้องจ๋า ขวดนี่ไปแลกเป็นเงินไทยขันเฮาเฮาแลกเป็นเงินอันเยอรมันแล้วก็ ขันเอาไปแลกเป็นเป็นเงินไทยก็ได้ขวดหนึ่ง ได้ สามบาทกว่าของบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เป็นเงินเป็นทองหมดหนึ่งของบ้านนี่กระป๋อง กระป๋องเบียร์กระป๋องโค้กกระป๋อง เป็นเจ้าพวกกระป๋องกระสังกระสีนี่ คันเอาไปแลกเป็นเงิน บ้านเฮานี่ก็ได้ สิบกว่าบาทได้พี่น้องจ๋าสิบเอ็ดบาทหรือสิบสองบาท แต่สมัยตะกี้คุณยายประหยัดเคย มาใหม่ๆบ่มีงานเฮ็ดก็ไปเก็บขวด ไปเก็บกระป๋องไปขายไปแลกเป็นเงิน ได้ ได้ราคาดีตะกี้ ตะกี้หนึ่งออย หนึ่งออย หนึ่งออยเป็นแลกเป็นเงินไทยห้าห้าสิบบาท เดี๋ยวนี้เงินมันเงินไทยแข็งโตเงิน หนึ่งออยไปแลกเป็นเงินไทยได้สามสิบเจ็ดบาทพี่น้องจ๋า ลดลงหลาย ลดลงหลายมากๆเลยค่ะ ปั่นจักรยานไปพ่อขวดก็เก็บขวดพ่อกระป๋องก็เก็บกระป๋อง ตะกี้อัน ตะกี้อันนั้น ตั้งตั้งหน้าตั้งตาหาเก็บโดยเฉพาะ ได้หลายหลายพี่น้องบ่บ่ค่อยมีคนเก็บแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนเก็บหลาย คนเก็บหลายมากๆ ก็เลย บ่ได้บ่มีโอกาสได้ไปเก็บแต่ว่าคัน ปั่นจักรยานไปพ้อ คันปั่นจักรยานไปพ้อก็เก็บใส่ท้าย จักรยานมา บ่ได้ไปแลกเองหรอกพี่น้องเอาไปให้คุณป๋าเพิ่น ตะกี้ ตะกี้คุณป๋า เก็บขวดเก็บกระป๋องมาให้ยายประหยัดวันนี้ยายประหยัดเก็บขวดเก็บกระป๋องไปให้คุณป๋า เวรกรรมมีจริง <laughs> เวรกรรมมีจริง เวรกรรมตามทันถึงชาติไม่ถึงชาติหน้ามีชาตินี้แหละ เวรกรรมติดเทอร์โบ แต่กี้เพิ่นเก็บให้ยายประหยัดเดี๋ยวนี้ยายประหยัดเก็บให้เพิ่น สันดอกพี่น้องจ๋า เป็นจังไดพี่น้องคะทาง เมืองไทยเฮา โคโรนา ซาหรือยังเอ่ย อยู่เมืองเยอรมันโคโรนาซาลงแล้วก็เลยได้เปิดร้านนวดเลย ได้เปิดร้านนวดนวดวันนี้ได้เป็นวันที่สองค่ะ วันนี้ลูกค้าบ่เยอะปานใด มื้อนี้ลูกค้าบ่หลาย มื้ออื่นผลลูกค้าจังสิหลายมี มีนัดไว้แล้วสี่คน แล้วก็ มีคนสิมาซื้อ กุดชายอีกหนึ่งคน อันนี้คือชีวิตประจำวันของคุณยายประหยัดกับ คุณยาย ชาดา เลิกงานเลิกงานแล้วก็มาปั่นจักรยาน เลิกงานแล้วก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายอย่างนี้ล่ะพี่น้องคะเพื่อสุขภาพจะได้แข็งแรง ผู้ใดอยากแข็งแรงกับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายหรือว่าออกกำลังกายอยู่ในบ้านก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บภาพสวยๆข้าง วังเจ้าชีวิตของ ชาวฮานโนฟาให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยดอกไม้คืองามแต่เด้อเด้อเด้อ ถ่ายดอกไม้ถ่ายดอกไม้ ดอกไม้พี่น้องดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้สวยดอกไม้สวยเห็นบ่พี่น้อง ดอกไม้สวยงามคักคัก สวยงามอีหลีล้อดอกไม้ ขอบคุณค่ะ ที่ทุกท่านเข้ามาชมช่องนำโชค Channel ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้ทุกคู่ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบ พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนขอให้ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาชมช่องนำโชค Channel จงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้ เพศภัยอันตรายอย่ามาเบียดเบียนเด้อพี่น้องเด้อให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคู่ทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ